สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนวันนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า พี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง แม่แพรวบอสแพรวพราวแสงทองพี่น้องเพิ่นก็ไปแสดงยวนชลบุรีพี่น้อง คนหลายหลายแล้วก็ว่าน้ำตาสิไหลแล้วก็พูดแบบนี้แหละพี่น้อง ดีใจน้ำเล้าพี่น้องจ้าน้ำตาสิไหลสามทุ่ม สังกะสีเต็มละเจ็ดแปดเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ขยายสังกะสีด่วนวัดหนองปือศรีราชาชลบุรีวสันพี่น้อง คนหลายค่ะ เอฟ ซี กำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกับแม่แพ้วพี่น้องสะอ่อนคนหลายค่ะพี่น้องจ้า สุดยอดมากค่ะ ปังปังเด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ได้หลายท่านก็มาดีใจนะแม่แพ้วปังปังคนเยอะมาก รักพวกเธอแสงทอง พี่น้องจ้า เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นกันถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งพี่น้อง บ่เลิกบ่หนีค่ะแน่นคักเนาะขอให้ปังปังเด้อแบบนี้ตลอดไปจ้าแม่แพ้วพี่น้องโอ้ยดีใจนะแม่แพ้วพี่น้องกำลังไปจ้ารักแพรวพราวจ้ารอมานานแล้วเจอกันจ้าเต้นหน้าห้านจ้าสันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งพี่น้องท่านนี้ก็ว่าปังปังดังดังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พี่น้องดีใจนะแม่แพรว คน ยโสแต่มาอยู่แปดริ้วสันพี่น้องน้องมาเล่นอยู่ลาดกระบังกับไปเบิงไปหาเมื่อคืนเล่นพานทองอยู่ชลบุรีกับไปให้กำลังใจน้อง จนบางคนก็ว่า มึงบ้านเดียวกันตีคือตั้งใจไปคักแท้ก็ข่อยมากน้องเนาะคนบ้านเดียวกันกำลังใจน้อยๆสู้ๆน้องปีนี้เป็นปีของเฮาแพรวพราวแสงทองสันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกระทายรูปกับแม่แพรวพี่น้อง คนบ้านเดียวกันไปใส่อันเราก็ไปให้กำลังใจว่าสันโอ้ยดีใจไหมพัชรีแล้วก็เขามาคอมเมนต์ ปังๆเด้อส่งอัน สุดยอดมากพี่น้องแสงสีเสียงสุดยอดมากจ้า พี่น้องจ้าโอ้ดีใจน้ำเพิ่นเฮียตุกกับเขามาคอมเมนต์มันๆเด้อจ้าแม่นพี่น้องจ้าก็ให้แม่แพรวเฮงๆปังๆเด้อจ้าดีใจนำไปใส่ก็มีแต่คนทักว่าแพรวพราวไปเฮ็ดจมูกใหม่มาปังปุริเย่เลย แม่นพี่น้องเราเฮ็ดจมูกใหม่มางามงามพี่น้องจ้าสนุกมากจ้า เต้นจนเมื่อยม่วนหลายจ้า พี่น้องอันแม่แพรวเราลองหลายๆเพลงแล้วก็เสียงดีคักพี่น้องเสียงบ่ตกคักขนาดร้องซี่หาเพลงต่อกันก็เสียงดีคือเก่าพี่น้องโอ้ยคนนี้ยังคือเสียงดีคักพี่น้องฟ้าหลังฝนสวยงามอีหลีปังปังตลอดไปเด้อจ้าแม่นพี่น้องจ้าก็ขอให้เราเฮงๆปังปังรวยๆ เอฟ ซี หลายหลายพี่น้องดีใจด้วยค่ะเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะรักนะคะแพรวพราวแสงทองน่ารักที่สุดเลยว้าวปังมากเลย บุญที่น้องทำมาแม่เทพลูกหลานดีใจดีจังเลยมากๆค่ะแม่นพี่น้องเพิ่นทำบุญมาเนาะเพิ่นก็ สุดยอดมากค่ะ ปังๆนะคะ ดีใจด้วยค่ะแม่แพรวเฮงปังๆรวยๆจ้า พี่น้องจ้า เอฟ ซี ได้หลายท่านกะ เขามาคอมเมนต์ในทางเดียวกันเฮงๆปังๆรวยๆเด้อแม่แพรวก็ขอเฮงๆปังๆรวยๆเด้อแม่แพรว สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้จ้าไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย